ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของป้านันนะคะ วันนี้ป้านันจะพามา เยี่ยมชมสวนป้านันนะคะ ห่างหายกันไปนาน วันนี้เป็นวันที่สามวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สามเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสวนป้านันตั้งอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เบอร์โทรป้านัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะ โทรหาป้านันแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าต้นไหนสนใจต้นไหนยังไม่มีนะคะ ทักถามมากันได้นะคะ บอนป้านันก็จะเป็นอ่าจะเป็นบอนบ้านๆแล้วก็จะเป็นบอนพวกโบราณนะคะ เป็นบอนเก่านะคะอ่าต้นนี้นะคะต้นนี้อ่าน้องจะเป็นป้านันได้มาในนามสุโขทัยนะคะ แต่บางคนเขาบอกไม่ใช่เขาจะเป็นยักษ์ลนพัฒนะคะ ยักษ์ลนพัฒนี่มีมีหูใต้ใบนะคะ มีติ่งใต้ใบ นี่นะนะคะ เป็นยักษ์ รณพัก ถ้าท่านใดสนใจนะคะป้านันแบ่งให้อยู่ที่หน่อละร้อยนะคะ หน่อละร้อยบาทนะคะ ยักษ์รณพัก อันนี้จะเป็นอัมพร อัมพรนะคะ อัมพรกระถางนี้อยู่ในกระถาง อยู่ในกระถางหกนะคะ อยู่ในกระถางหก เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยใหญ่ๆกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจไซส์แม่พันธุ์นะคะ มีหัวมีเขี้ยวแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ท่านใดอยากได้นะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ศิราหุ้มทองศิราหุ้มทองนะคะนี่มีลูกเป็นพวงเลยป้านันไม่ได้ผ่านะคะ ต้นแม่เขายุบไปแล้วลูกเขาขึ้นมานะคะ มี สามสี่ต้นต้นที่สี่กำลังขึ้นมาใครเอากระถางนี้ป้านันให้ ทั้งกระถาง มีอยู่สามสี่ต้นนะคะป้านันให้อยู่ที่ กระถางละสามร้อยบาทนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชมใครเอาไปเลี้ยงทำฟอร์มกอได้เลยนะคะ ต้นแม่เขายุบไปแล้วคนนี้ลูกเขาขึ้นมาแล้วนะคะ ปีกกินนารีป้านันก็มีนะคะปีกกินนารี อันนี้จะเป็นหนุมาน หนุมาน ต้นนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะท่านผู้ชม อันนี้ป้านันมีแบ่งนะคะมันอยู่ในกระถางสิบนะคะป้านันจะแบ่งให้นะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวป้านันพาไปดูไซส์เนาะ นะอันนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม อยากได้เป็นพวกฟอร์มกอฟอร์มใหญ่ๆนะคะนี่ดูติ่งหู <coughs> ติ่งเต็มเลย ใต้ใบ อันนี้พญาพันวังพญาพันวังฟอร์มกอ ฟอร์มกอนะคะกระถางฟอร์มกอใครอยากได้ฟอร์มกอทักถามมาหลังไมค์ได้เลยฟอร์มกอใหญ่ๆอันนี้จะเป็นหนุมานเข้าเฝ้า หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ป้านันแบ่งให้อยู่ที่หน่อละร้อยนะคะหน่อละร้อย อันนี้เสือพานเสือพานก็ให้อยู่ที่หน่อละร้อยเหมือนกันต้นละร้อยบาทแบ่งให้ได้นะคะ ขึ้นมาเป็นกระจุกเลยนะท่านผู้ชม นี่นะ เป็นกอเลยนะคะ ให้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหงเหินหยดเลือดนางพิมพ์ หงสุวรรณ ท่านใดชอบต้นไหนบอกได้นะคะ ป้านันพาชมนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ ป้านันลืมอีกนะเนี่ย เดี๋ยว ม่านนางพิมพ์ก็มีนะคะท่านผู้ชมม่านนางพิมพ์ก็มีอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะม่านนางพิมพ์นะคะ พญาพันวังก็มีกระถางละหนึ่งร้อยบาท พญาพันวัง สหัสเดชะสหัสเดชะ ต้นนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะกระถางหกนิ้วมีลูกขึ้นมาสองมีลูกขึ้นมาสองแล้วนะคะมีลูกเล็กขึ้นมาสองกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะเท่ากับรวมต้นแม่ต้นลูกสองต้นป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ จันฉาย อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชม จันฉาย กระถางหกนิ้วป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสามต้นนะคะ จันฉายนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรนะคะทักถามมากันได้เลย นี่จะเป็นฮองซูนะคะท่านผู้ชมฮองซูฮองซูป้านันก็ให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม กระถางละหนึ่งร้อยบาทฮองซู อันนี้ม้าแก้วม้าแก้วก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะม้าแก้วนะคะ ม้าแก้วก็หนึ่งร้อย ป้านันพาชมนะคะ สนใจต้นไหนต้นอะไรทักมาได้นะคะ จะมาต่อต้นนี้กันเลยนะคะต้นนี้น้องมีชื่อว่านางรากสดนะคะนางรากสดต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนางสวยมากเลย ใครสนใจต้นไหนต้นอะไรจดแล้วก็โทรหาป้านันแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ค่าส่งป้านันเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่าส่งป้านันลืมแจ้งเนาะค่าส่งห้าสิบบาทนะคะปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบนะคะ ใครจะปลายทางหรือว่าโอนก็ได้ถ้าโอนป้านันก็เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทแต่ถ้าให้ป้าเก็บปลายทางป้านันขอเพิ่มบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ อ่าต้นนี้นางรากสดนะคะสวยๆแข็งแรงท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะป้ายสวยมาก ดูนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นบอนบอนกาบนะคะบอนกาบป้านันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรผสม ออกมาแล้วนางเป็นอย่างนี้เลยป้านันยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสวยมากเลยนะคะดูนะเขาสวยนะมีมีแข้งยังสวยเลยท่านผู้ชมมีแข้งมายังสวยเลย สวยมากเลย สวยเลยเนี่ย ป้านันยังไม่ได้ตั้งชื่อเขานะคะใครเอาไปตั้งชื่อได้เลยนะคะสวยๆขนาดนี้นะ ป้านันให้อยู่ที่ อ่าอ่ะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบป่ะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ มีอยู่ต้นเดียวนะคะท่านผู้ชม ต้นอื่นยังไม่โตป้านันต้นนี้ต้นนี้แข็งแรงกว่าเขาป้านันก็เลยเอามาปล่อยก่อนให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบได้เลย อ่ะต้นต่อไปต้นนี้ป้านันก็ลืมชื่อนะคะป้านันลืมชื่อไปป้ายชื่อป้านันลบ ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหวานหวานเลยสีหวานหวานกันเลยนะคะ สวยๆเลยท่านผู้ชม นางมีชื่อป้านันลืมชื่อเขา อันนี้จะเป็นเพชรจอมทองเพชรจอมทองนะคะสวยๆเลยเพชรจอมทองป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะเพชรจอมทอง ใครยังไม่มีก็รีบโทรหาเลยเบอร์โทรป้านันศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้านะคะท่านผู้ชม <coughs> อ่ามาต่อต้นนี้กันเลยนะคะ ต้นนี้ด่างๆกันเลย เป็นณเมืองนนท์แผงแต่แผงสวยมากเลยท่านผู้ชมดูเขาด่างแบบนี้นะคะณเมืองนนท์แผงป้านันนะคะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะณเมืองนนท์แผงนะ สวยๆเลยท่านผู้ชม อ่าอันนี้วิมานชมพู วิมานชมพูป้านันก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวิมานชมพู หวานหวานใครชอบสีหวานหวานนะคะสายหวานสายหวาน วิมานชมพูนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิมนะคะหัว ต้นแม่เขายุบนะคะท่านผู้ชมเขามีหัวมีเขี้ยวดูลูกขึ้นมาเป็นกระจุกเลยนะคะป้านันไม่ได้แยกนะดูเขาสวยเขาป้ายสวยมากเลยมีสี่หน่อห้าหน่อนะคะท่านผู้ชมสี่หน่อเลยป้านันไม่ได้แยกนะคะ กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทสวยมากเลยดูนะความด่างความป้ายของเขาสวยเลยท่านผู้ชมใครได้ป้านันให้เป็นโปโปไปเลยเอา มีทางเดียวป้านันยังไม่ทันได้แบ่งได้อะไรป้านันขายให้ เป็นโปรโมชั่นไปเลยด่างๆสวยๆหน้างามมากเลยนะคะ อ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทสี่หน่อเลยนะคะท่านผู้ชม ยังจะมีหน่อใหม่ขึ้นมาอีกนะคะเพราะป้านันไม่ได้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชม ใครได้โชคดีเลยนะสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมสวยมากเลย อ่าต้นต่อไปต้นนี้รัตนพลนะคะรัตนพล รัตนพลป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรัตนพลนะคะ อันนี้ก็มีหัวมีเขี้ยวแล้วทั้งนั้นแหละไซส์ไซส์ที่แบบว่า มีหัวพร้อมออกลูกออกนั่นแล้วนะคะ อ่ารัตนพลป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าต้นต่อไปอันนี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ลูกไม้นะคะลูกไม้สวยๆหวานๆกันเลย ลูกไม้นะคะ แม่ธาตุบางแก้ว แล้วก็ศิลาหุ้มทองลูกออกมาเป็นหน้าอย่างนี้อ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่อีกต้นหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นไม้แยกหน่อป้านันนะคะ อ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้นะคะ นี่จะเป็น มิ่งมงคลไม้แยกหน่อให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่าต้นนี้หนึ่งร้อยนะคะต้นนี้หนึ่งร้อย อ่าแล้วไปต่อ ต้นนี้ไกรทองประเสริฐไกรทองประเสริฐป้านันหูยสวยเลยท่านผู้ชมหวานหวานเลยฮาร์ปยังสวยเลยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ ป้านันจับมาได้ต้นหนึ่งต้นนะคะไลนี้ป้านันให้หนึ่งต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะไกรทองประเสริฐสวยๆเลยท่านผู้ชม แล้วมีลูกๆข้างๆนี้ป้านันไม่แน่ใจว่าเป็นลูกอะไรนะคะ เอาไปลุ้นเอา ป้านันแถมให้ไปเลยไม่หยิบออกนะคะ เอาต่อไปรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้านะคะกระดูกขาวเนื้ออย่างนี้เลยสีอย่างนี้เลย ได้แดดแล้วแจ่มมากเลยท่านผู้ชมเอาต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท รวยล้นฟ้านะคะมีสองกระถางนะ ป้านันให้สองกระถางนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะรีบโทรกันมาได้เลยนะคะ อ่าต้นต่อไป ต้นนี้นะคะ จะเป็นบอนวันศุกร์วันศุกร์นะคะป้านันไม่ได้ผ่านหัวนะคะป้านันไม่ได้แยกหน่อเลยเอาขายกันยก ยกสามต้นเลยเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ บอนวันศุกร์นะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสามสามต้นนะคะ สามต้นสามร้อยบาทนะคะบอนวันศุกร์ สวยๆเลย บอนวันศุกร์นะคะ จ้าจ้ายายไม่กิน อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้เท้าสัตรุง เป็นบอนเก่านะคะเท้าสัตรุงป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะบอนบอนเท้าสัตลุงนี่หายากนะคะท่านผู้ชมเขาจะไม่ค่อยมีนะคะ หวงหัวหวงหน่อมากเลยป้านันให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าต้นต่อไปโอ้อันนี้ยิ่งหนักเลย ยิ่งหวงมากเลย อันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์ท่านผู้ชม พันท้ายนรสิงห์นะคะ หน่อไม่ค่อยมีท่านผู้ชม ใหญ่ขนาดนี้ป้านันรอหน่อก็ไม่ได้หน่อสักทีเอาป้านันนำมาแบ่งปันละ อ่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสวยขนาดนี้นะ ให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะหายากนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาท ตัดสีหวานๆกันเลย อ่ะต้นต่อไป ต้นต่อไปเป็นบอนลูกไม้ป้านันนะคะเป็นบอนลูกไม้ จะเป็นลูกไม้ ไทยนิยมหรือนิยมไทยอะไรนะไทยนิยมท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชม ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท อ่าสีปราดต้นต่อไปสีปราดนะคะ ดูนะความใหญ่ของเขานะคะท่านผู้ชมไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์ ไซส์แม่พันธุ์เลยมีลูกออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชม มีลูกออกมาแล้วนะคะ ป้านันอยากยกหัวให้ดูจังเลยเนี่ย มีทั้งหัวทั้งเขี้ยวเพียบเลยแล้วเนี่ยป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ ไปไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชม ได้ลูกติดไปด้วยนะคะเดี๋ยวลูกออกตามมาเพียบเลยอะไรนี้ต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์แม่พันธุ์กันเลยนะคะ กัดสีสวยๆไซส์แม่พันธุ์ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะต้นต่อไปนะคะพญานาหมื่นแยกหน่อนะคะ พญานาหมื่นแยกหน่อ นะ ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ไซส์บึ้มๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ อ่าใครสนใจนะคะ พญานาหมื่นให้สองร้อยบาทกำลังกัดสีมาสวยๆ อันนี้จะเป็นบอนลูกไม้ป้านันนะคะก้านดำๆก้านดำใบเขียวใบอย่างก็หยกกำมะหยี่เลยนะคะท่านผู้ชมแต่เขาจะแหลม นะเขียวมันหยกกำมะหยี่ก้านดำป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม สวยมากเลย นะ อ่าเดี๋ยวต้นต่อไป ต้นนี้ต้นนี้นะคะจะเป็นพิษณุโลกพิษณุโลกป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพิษณุโลกถ้าเขากัดสีมาเขาสวยนะคะท่านผู้ชม พิษณุโลกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลย ต้นนี้ป้านันลืมชื่อนะคะท่านผู้ชมเป็นบอนเก่านะดูเขากำลังกัดสีมานะคะกำลังกัดสีนะ ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นบอนเก่าป้านันลืมชื่อนะคะ เลี้ยงนานจนลืมชื่อเลย ตั้งแต่เขายังไม่มีกระแสกัน นี่พอมีกระแสไม่รู้ชื่ออะไรเป็นชื่ออะไรเลยนะคะ ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแคปได้แคปนะคะ ถ้าแคปไม่ได้ก็คือบอกป้านันที่ว่าป้านันบอกลืมชื่อเป็นบอนเก่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อยู่ใกล้กับ พิษณุโลกนะคะป้านันจะได้ รู้ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นสีมรกตสีมรกตป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีมรกตนะคะต้นใหญ่แล้วนะ ไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะสีมรกต อ่าต้นนี้อีก ต้นนี้ก็อยู่อ่า อ่าป้านันก็ลืมชื่ออีกเช่นเดิมเช่นเดียวกันอ่ะป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนางสวยมากเลยท่านผู้ชม นางกัดสีสวยมากเลย อ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ อ่าต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นนาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นนางพริ้วต้นนี้นางพริ้วนางพริ้วป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะนางพริ้วนะคะ อันนี้จะเป็น จันทรา จันทราก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จันทรา อันนี้เป็นกุสุมากุสุมาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่กุสุมา นี่จันทราจันทราหนึ่งร้อยกุสุมาหนึ่งร้อย แล้วก็ ต้นนี้นางพริ้วหนึ่งร้อย อันนี้จะเป็นนกหัสดายุนกหัสดายุกัดสีสวยๆมีหัวมีเขี้ยวอ่าป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นกหัสดายุบอนเก่านะคะท่านผู้ชม อ่ะ กำลังสวยนะคะท่านผู้ชมต้องการต้นไหนต้นอะไรนะคะบอกป้านันได้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังป้านันจะทำคลิปให้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ป้านันก็จะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะต้นอื่นที่ป้านันไม่ได้พูดถ้าว่า ต้องการต้นอะไรก็ทักถามมาได้นะคะทักถามมาได้ ค่าส่งป้านันก็เหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาท ปลายทางก็เพิ่มขอเพิ่มอีกยี่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทนะคะ สนใจต้นไหนโทรหาป้านันได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ป้านันก็ขอ กราบสวัสดี ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ